เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถตู้คอมพิวเตอร์คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนตู้แอร์ตู้หลังนะคะ แล้วก็ถอดคอมออกมาดูแลนะคะ ตอนนี้ความเย็นก็พร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถตู้คอมพิวเตอร์ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถตู้หน้าอยู่ที่ เจ็ด องศานะคะ ในส่วนของตู้หลังตอนนี้อยู่ที่ สิบสี่ องศานะคะ อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศานะคะ ค่าการทำงานนะคะ อยู่ในเกณฑ์ปกติ ค่าความร้อนไม่สูงไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ หรือว่าเที่ยงวันนะคะ จัดการเติมน้ำยาแอร์ให้เต็มระบบนะคะ ตาแก้วก็จะใส่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ ก็จะอยู่ภายในกระบอกด้านข้างแผงตรงนี้นะคะ ตัวไส้กรองไดเออร์เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น โลนะคะ ภายในรถนะคะ ก็จะมีถอดคอมแอร์ออกมานะคะ คว่ำถ่ายน้ำมันคอม เติมน้ำมันคอมใหม่นะคะ ล้างทำความสะอาดเช็ครั่วไม่รั่ว ในส่วนของชุดคลัตช์นะคะ เราก็จัดการ ปาดหน้าเจียจาน แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวลูกปืนก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซนะคะ ในส่วนของตู้หลังนะคะ เราก็ถอดออกมานะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดเช็ครั่วนะคะ เจอตู้แอร์ตู้หลังรั่วนะคะ ก็จัดการเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ในส่วนของตัวเปลือกนะคะ ก็จัดการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับติดฟองน้ำใหม่ให้เรียบร้อย ตอนนี้อุณหภูมิตู้หลังลงมาที่ สิบสอง องศานะคะ ในส่วนของอุณหภูมิรอบๆก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศานะคะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือก่อนที่เราจะประกอบตู้หลังนะคะ ก็คือติดแผ่นกันร้อนใหม่ให้นะคะ แล้วก็ประกอบตู้หลังให้เรียบร้อยนะคะ ก็เปิดพัดลมประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเทสพัดลมกันก่อนนะคะ พัดลมออกครบทุกสปีดนะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิตู้หน้าก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า องศานะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดนะคะ เปิดพัดลมประมาณนี้นะคะ คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้นะคะ ตัวฝาปิดตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว สองสามแปด แปดเจ็ดห้า นะคะ หรือ สองแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะคะ จัดการปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยทั้งสองฝานะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ
รถตู้นะคะ เข้ามาด้วยอาการลูกค้าแจ้ง มีเสียงด้านหลังนะคะ ก็คือตู้แอร์ด้านหลังรั่วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำยาแอร์เข้าไป test ระบบค่ะ รถผ่านการใช้งานมา สองแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรค่ะ ภายในระบบนะคะ น้ำยาแอร์มีน้อยนะคะ ความเย็นนะคะ ตู้หน้าได้อยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ตู้หลังได้อยู่ที่ สามสิบสอง นะคะ วันนี้อุณหภูมิรอบๆนะคะ อยู่ที่ สามสิบ องศาค่ะ นี่นะคะ มีน้ำยาแอร์เข้าไปในระบบนะคะ น้ำยาวิ่งไปในระบบแล้วนะคะ
กระดาน
เติมน้ำยาแอร์เข้าไปในระบบนะ ตอนนี้ตาแก้วใสนะคะ ไม่เป็นฟองอากาศนะคะ ก็คือน้ำยาแอร์ เต็มในระบบ ค่าการทำงานนะคะ ด้าน low นะคะ อยู่ที่ สี่สิบ นะคะ high อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ เดี๋ยวเราลองเร่งเครื่องนะคะ เร่งเครื่องค่ะ เร่งเครื่องนะคะ ความร้อนขึ้นมาที่ สองร้อย ค่ะ อุณหภูมิภายในรถนะคะ ตู้หน้านะคะ ลงมาได้ที่ สิบสอง องศานะคะ ตู้หลังลงมาที่ สิบเก้า องศาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคอมแอร์นะคะ และฟังเสียงนะคะ เดี๋ยวเราจะลองปิดเปิดค่ะ ปิดค่ะ ปิดคอมค่ะ เปิดคอมค่ะ เสียงคอมแอร์เงียบอยู่นะคะ ปิดค่ะ เปิดค่ะ การทำงานคอมโอเคนะคะ ช่องลมด้านหลังนะคะ ฝั่ง ซ้ายมือนะคะ ตัวนี้นะคะจะไม่ดีหนึ่งตัวนะคะ ลองปรับ ช่องลมตรงนี้จะเป็นตรงกลางนะคะ สามารถปรับได้ทุกอันค่ะ ช่องลม ด้านขวามือนะคะ จะมีตรงนี้เสียหนึ่งอันนะคะ ไม่สามารถปรับได้นะคะ นี่นะคะ
ออกเลย ออกก็ได้ทำตัวก็ได้ เพราะลูกปืนมันจะหมุนตลอดเวลา ซึ่งเขาติดเครื่องอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเกิดวันหนึ่งลูกปืนไหม้พังขึ้นมา อย่างนี้น้องมาจับคอมาแต่กี้นะคือไหม้ไปแล้วนะฉะนั้นคือถ้าวันนี้ ชิงเปลี่ยนลูกปืน ได้ถ่ายน้ำมันคอมก็เท่ากับว่าวันเนี้ยพี่ได้แบ่งงบส่วนหนึ่งในการไปดูแลคอมแอร์ในการเปลี่ยนลูกปืนปาดหน้าแปลนมีค่าแรงในการถอดประกอบคอมละอ่ะเนี่ยจบละอ่ะสบายใจ นะสบายใจแล้วนับนับลูกปืนนี่นับไปแบบละ นับแสนกิโล เพราะเดี๋ยวนี้ได้เท่าไหร่แล้วรถ ถ้าเคยเปลี่ยนแล้วยัง เปลี่ยนหน้าคาดมาละ ไม่ได้เปลี่ยน อ่าควรเปลี่ยน ถ้าหนอกควรควรเปลี่ยนนะครับอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์ครับแอร์ครับแอร์ ครับแอร์คือ
ตัวชุดคลัตช์ของรถตู้นะคะ ถอดเบาะออกมาจะเห็นชัดนะคะ ก็คือตัวชุดคลัตช์แดงนะคะ นี่นะคะตัว รถตู้นะคะ ถอดคอมออกมานะคะ เราก็จะได้ถ่ายน้ำมันคอมด้านในนะคะ ในคอมนะคะ ตัวชุดคลัตช์นะคะ ก็จะได้ดูแลรักษานะคะ เปลี่ยนลูกปืนปาดหน้านะคะ แล้วก็จะได้เปลี่ยนตัวลูกยางโอลิงตรงนี้นะคะ สายเข้าออกคอมนะคะ สองตัวนะคะ ตัวรถตู้นะคะ บางคันนะคะ ก็คือเจอลูกยางโอลิงตรงสายเข้าคอมออกคอมนะคะ รั่วบ่อยเหมือนกันนะคะ การที่เราจะถอดเปลี่ยนลูกยางโอลิงนะคะ ก็ต้องถอดเบาะแบบนี้นะคะ การ service นะคะ รถตู้บางคันนะคะ ที่แต่งมานะคะ หรือว่าตกแต่งต่างๆนะคะ การ service คอมแอร์นะคะ ก็จะยากหน่อยนะคะ
ออกมาแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถตู้
ถ้าใครว่างเข้ามา ก็มาจอดสามร้อยหกสิบห้าวันคุณก็มีเวลาให้รถหรอก
ล้าง ฉีดกันล้างก่อนอ๋อ
ต้องนองมดมันก็หายอ่ะ
ชุดคลัตช์ของรถตู้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้จัดการส่งลงกลึงนะคะ ปาดหน้าเจียจาน แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนด้านในใหม่ให้นะคะ ชุดคลัตช์ของรถตู้คอมพิวเตอร์นะคะ จัดการปาดหน้าเจียจาน แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวลูกปืนเก่านะคะ นี่นะคะ ด้านในก็เริ่มไหม้นะคะ ของใหม่นะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของเดนโซนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบลงคอมค่ะ ความถ่ายน้ำมันคอมของรถตู้นะคะ น้ำมันคอมออกมาค่อนข้างน้อยเลยนะคะ คอมแอร์ของรถตู้นะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดล้างทำความสะอาด แล้วก็นำไปเช็ครั่วให้นะคะ เช็ครั่วคอมแอร์ของรถตู้นะคะ ตัวคอมแอร์ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์ค่ะ คอมแอร์ของรถตู้คอมมิวเตอร์นะคะ จัดการล้างทำความสะอาดเช็ครั่วเรียบร้อยนะคะ ไม่รั่วนะคะ ในส่วนของชุดคลัตช์นะคะ เราก็จัดการปาดหน้าเจียจานเปลี่ยนตัวลูกปืนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำมันคอมใหม่ที่เราจะเติมให้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำมันคอมเก่าที่ถ่ายออกมานะคะ ก็ออกมาค่อนข้างน้อยนะคะ รถตู้คอมพิวเตอร์นะคะ จัดการประกอบคอมแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวคอมแอร์นะคะ เราก็ถอดออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอมนะคะ เติมน้ำมันคอมใหม่ล้างทำความสะอาดเช็ครั่วไม่รั่วนะคะ ตัวชุดคลัตช์ก็จัดการปาดหน้าเจียจานเปลี่ยนลูกปืนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนลูกยางโอริงตรงข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ให้ด้วยนะคะ
ส่วนของตู้หลังนะคะ ช่างหรือซาวหรือว่าแผงของอ่าทีวีออกเรียบร้อยนะคะ ก็จะเห็นตู้แอร์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเช็คเสียงมอเตอร์พัดลมตู้หลังให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าแจ้งนะคะ มีเสียงสูบสูบฉีดน้ำยาแอร์ดังนะคะ ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คเสียงมอเตอร์กันค่ะ ตอนนี้เราปิดมอเตอร์อยู่นะคะ เดี๋ยวจะเปิดนะคะ ตัวนี้เป็นด้านซ้ายนะคะ สรุปตัวมอเตอร์พัดลมตู้แอร์ด้านหลังนะคะ เสียงยังเงียบทั้งสองตัวค่ะ
ออกมาแล้วนะคะ ตู้หลังของรถตู้นะคะ เดี๋ยวจะได้ถอดออกมานำตู้แอร์ไปเช็ครั่วกันนะคะ ออกมาแล้วนะคะ ตู้แอร์เดี๋ยวเราไปดูสภาพตู้แอร์ใกล้ๆกันค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพของตู้แอร์นะคะ ในส่วนของตัวเปลือกตู้แอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดให้นะคะ ตู้แอร์เดี๋ยวเราจะได้นำไปเช็ครั่วกันค่ะ นี่ก็จะเป็นตู้แอร์ที่หมดอายุการใช้งานนะคะ หรือว่าตู้แอร์รั่วนะคะ ก็จะรั่วอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะได้จัดเซตอะไหล่ใหม่ให้นะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดตู้แอร์ตู้หลังของรถตู้นะคะ เช็ครั่วตู้แอร์ตู้หลังของรถตู้นะคะ ก็เจอตู้แอร์รั่วชัดเจนนะคะ จะรั่วอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะรั่วอยู่สองจุดนะคะ รั่วสองจุดใกล้ๆกันเลยนะคะ ไม่ใช่สองจุดแล้วนะคะ สามจุดเลยนะคะ ใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นชุดอะไหล่ใหม่ที่เราจัดให้นะคะ ก็จะมีตู้แอร์นะคะ นี่ก็จะเป็นของใหม่นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวของเก่านะคะ นี่นะคะ จะมีเศษเหล็กต่างๆอยู่ด้วยนะคะ ส่วนนี้จะเป็นตัวของใหม่นะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของเดนโซนะคะ ในส่วนของตัวกรองแอร์นะคะ ก็เลือกใช้โปรเทคนะคะ สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะ ก็จะมีน้ำมันคอมนะคะ ตัวน้ำมันคอมก็เลือกใช้ เอ็น ดี Oil แปด นะคะ มาตรฐานของเดนโซนะคะ เปลี่ยนโอลิงตามจุดที่ถอดซ่อมนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ใหม่นะคะ ของรถตู้คอมพิวเตอร์นะคะ
ไว้ลองไป
ตู้หลังของรถตู้คอมพิวเตอร์นะคะ จะมีอยู่สองแบบนะคะ จะมีหัวเกลียวนะคะ แล้วก็หัวแปะนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นหัวแปะนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นของเก่านะคะ นี่ก็จะเป็นของใหม่นะคะ
เนาะมันมันพร้อมจะหมดอายุได้
ตัวฟองน้ำตรงนี้นะคะ หรือว่าตัวฟองน้ำประเกนตรงนี้ก็จัดการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ของใหม่นะคะ ก็จะเป็นสีเทาๆแบบนี้นะคะ นิ่มๆนะคะ ยืดหยุ่นดีนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวฟองน้ำเก่านะคะ ที่หมดอายุการใช้งานนะคะ ในส่วนของตัวเปลือกนะคะ เราก็จัดการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบลงรถนะคะ คันนี้นะคะมีแผ่นกันร้อนมานะคะ แต่ว่าตัวแผ่นกันร้อนนะคะ ก็เปื่อยๆยุ่ยๆนะคะ แล้วก็ ไม่ได้เต็มแผ่นนะคะ เดี๋ยวจะได้จัดการติดแผ่นกันร้อนใหม่ให้นะคะ รถตู้นะคะ จัดการติดแผ่นกันร้อนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเต็มแผ่นแบบนี้เลยนะคะ
มา มา
มา
อยู่ไหนฮะน่ะ
จัดการประกอบตู้แอร์ใหม่นะคะ
ตัวเจ็ดล่ะ อืมเดี๋ยวปังขี้หมา อันนี้มาก่อน เจ้า ทอดเทียม ไปเอาขึ้นมา จะมา เดี๋ยวใส่ก่อนเหนียวเดี๋ยวห้องห้องห้องมีห้องห้อง
ได้หมด
โอ้ อ๋อว่าหาเลย
ไหนอะกล้องเลย
ฮะ
อยู่อยู่ไหน
นี่ก่ะ เนี่ย
โอ้
ทีนี้ เอาเนี่ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปิ้นไปก่อน เออ